สวัสดีครับ ผมกาฟิลนะครับ วันนี้ผมก็ มาอยู่เป็นเพื่อนแม่อีกแล้ว <laughs> วันนี้เรามาเปลี่ยนมุมนิดนึงนะคะ ปกติก็จะ อยู่เดิมๆหน้าร้าน วันนี้ก็จะมาอยู่ตรงบันไดนิดนึง เขาบอกว่าทำคลิปก็ต้องเปลี่ยนมุม ถ่ายทำไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ บางทีคนเราก็อาจจะชอบบางคนก็อาจจะเบื่อมุมเดิมๆ เราก็ต้องหามุมแปลกๆใหม่ๆ บางครั้งมันก็ต้องใช้สถานที่ตรงนู้นทีตรงนี้ที การจัดฉาก <laughs> อันนี้เราก็เอาบันไดนี่แหละเป็นฉากให้เรา ร้องอะไรล่ะลูก ก็ จีเองอ่ะเป็นคนชอบแบบความคิดที่พิสดารนิดหนึ่งบางทีก็จะ คิดอะไรที่มันกลับมุมกันนะคะ บางทีสิ่งที่เขาไม่ทำเราอยากทำมันก็เป็นอะไรที่แปลกๆใช่ไหมคะ คนเราอ่ะไม่จำเป็นต้องแบบเอ้ย ต้องอยู่ในกรอบอย่างเดียวใช่ไหมคะมันต้องออกนอกกรอบบ้าง ออกนอกกรอบแล้วคุณมีความสุขนะ คุณโล่งโปร่งสบาย บางทีอยู่ในกรอบอ่ะพอคุณได้ออกนอกกรอบปุ๊บคุณก็จะรู้สึกเฮ้ย นี่มันคือโลกแห่งความจริงหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยคนเราอ่ะความคิดอ่ะมันโลดแล่นได้หลายแบบหลายมุมใช่ไหมคะถามว่าคุณจะอยู่แต่ในกฎในเกณฑ์มากก็ไม่ดีใช่ไหมคะ บางสิ่งบางอย่างอ่ะเราก็ต้องมี อะไรนะคนเรามันก็ต้องมีหลุดโลกบ้างใช่ไหมคะ สำหรับความรู้สึกนึกคิดของจีเองนะคะมันก็แบบมันจะเป็นอะไรที่แบบผุดขึ้นมาในความคิดเราอ่ะบางครั้งเราอยากทำอะไรที่มันที่ พอคิดได้ปุ๊บทำเลยอะไรอย่างเงี้ยก็คือประมาณเนี้ยถ้าเราคิดขึ้นแล้วเราต้องรีบกระทำไม่งั้นเราจะลืมใช่ไหมคะบางคนพอคิดได้ทำเลย ทำไปก่อนดีไม่ดีค่อยว่ากันใช่ไหมคะบางที ความสำเร็จอะบางทีมันก็จะ มาได้ล่าช้าอะไรประมาณนี้นะคะ ก็หวังว่าความสุขทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้พูดคุยกันอาจจะเป็นแรงบันดาลใจ ให้ใครๆได้บ้างนะคะไม่มากก็น้อยขอบคุณค่ะ